ทุกคนคะตอนนี้กี้พาทุกคนมาอยู่กันที่วัดหน้าพระเมรุนะคะ เป็นไปอย่างที่เรากี้มักจะพูดเสมอนะว่าเวลาเรามาวัดหน้าพระเมรุนะ ต้องมาวันธรรมดานะและยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีเรื่องของการแบบ โควิดอะไรประมาณนี้ด้วยเนี่ย เราก็เลยมาวัดนี้แบบเว้นระยะตามนโยบายเลยนะคะเพราะว่าคนก็จะไม่เยอะมาก กี้เข้ามาในนี้ก็มีคนเข้ามาอยู่ประมาณ ไม่กี่คนนะคะ รวมกี้ด้วยประมาณ 3-4 คนณเวลานี้นะคะค่อนข้างเว้นระยะกันมากพอสมควรแล้วก็มีให้ลงชื่อมีสแกนมีนู่นนี่นั่นตามที่ควรจะต้องทำแล้วกี้คิดว่าทุกคนก็ควรจะต้องทำด้วยนะ ทีนี้คราวที่แล้วค่ะเรามาที่นี่นะแล้วกี้ก็ ไปเห็นศิลาจารึกของที่วัดหน้าพระเมรุก็คืออันโน้นเห็นไหมคะ อันโน้น ทุกคนต้องไปไล่ย้อนดูนะอ่านให้ฟังแล้วด้วย แต่วันนี้ไหนๆมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาดูแผ่นที่2เพราะว่ามันจะมีอยู่ทั้งหมด2แผ่นนะคะ แสงจะสะท้อนหน่อยนะคะเพราะว่าเปิดไฟตรงบริเวณหลวงพ่อใช่ไหมคะทุกคนจะเห็นว่าจะมี เป็นเงาของ พระพุทธนิมิตพิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถสะท้อนเข้ามาตรงนี้เห็นไหมคะ เดี๋ยวกี้รีบอ่านนะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีคนเข้ามานะ อันนี้เป็นศิลาจารึกของที่วัดหน้าพระเมรุเป็นแผ่นที่2นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะอ่านคล่องหรือเปล่านะคะคราวที่แล้วอ่านแผ่นที่1เนี่ยเล่นไป5นาทีนะคะ ขนาดเราเป็นคนอ่านหนังสือแตกฉานนะแต่ว่าด้วยจากภาษาเป็นภาษาโบราณนะคะ แผ่นที่2เขาบอกอย่างนี้ค่ะ เราผู้มีอภินิหารชำนาญในอุปเทศวิเศษในคดีโลกคดีธรรมสัพพะจะรอบรู้ทุกสิ่งปัญหายิ่งทุกอย่าง ถึงจะใบ้พรางวางขุมทรัพย์จะลึกลับฉันใดก็ดี ถึงจะมีแจ้งใจจึงจะหาไม่ก็รู้อันพวกคิดปริศนา เสาะแสวงหาขุมของเงินทองที่ฝังแฝงในตำแหน่งพระอารามนามชื่อวัดพระเมรุราชอย่าพึงมาดพึงหมาย ขุดเจาะทำลายหาของป่วยการปองเสียเปล่าบ่มีการเดี๋ยวนะคะบ่มีเท่า ปีกลิ้นเงินทองสิ้นเสียแล้วย่อมมีแคล้วคลาดแต่สักบาทก็บ่เหลือใครอย่าเชื่ออย่าหลงปงคิดปริศนา ต่อไปไฟนรกจะเผาผลาญยมพระบาล พระทำโทษพระจะโปรดก็บ่ได้ เราไซผู้สำเร็จบอกเขาหมดขบวนท่วนถี่ วัดนี้ที่เราสร้างทำหนีอย่าให้ประหลาดเพราะเปรมปราดปีชาไว้ ปัญญาให้ชมไว้คารมให้ฟัง อย่าหวังว่าทำใบ้พรางเราบ่วางไว้เงินทองบ่ห่อนมี อย่ายินดีโดยหลงใคร่อย่าปงอย่าเจาะ ขุดคัดกระเทาะอิฐปูนให้สูญเสียของบูชาล้างศรัทธาเราอุทิศเป็น อุกโทษโหดหิน ให้ตายคืนตายวัน อย่าให้ทันถึงเดือนอย่าให้เคลื่อนถึงปีตกอเวจี แสน กันแสนกับกัน เสวยสวัสดิ์ในสวรรค์ ทันพระศรีอริยเจ้าสำเร็จมรรคผลเข้าสู่ห้องพระนิพพาน ขอสำเร็จมรรคผลเป็นพระอริยบุคคลอันประเสริฐนิพพานปัจจโยโหตุ เห็นไหมคะ นี่ขนาด <laughs> เราว่า เมื่อกี้ที่อ่านแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ อ่านไปหนึ่งรอบแล้วนะอ่านแบบเร็วๆนะคะเนื่องจากว่า คำศัพท์พวกนี้มันไม่ใช่คำศัพท์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนะคะก็พยายามจะอ่านให้เข้าใจแต่ว่า ก็มันจะต่อเนื่องกันกับแผ่นศิลาจารึกอันนู้นนะคะอันแรกเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ เขาบอกว่าเขามาเจอวัดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีการบูรณะนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะแผ่นที่1จะเป็นประมาณนั้น แต่พอมาแผ่นที่2ปั๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่า มีการบูรณะแล้วนะคะคราวนี้ก็ แบบเหมือนกับว่าไงอ่ะ น่าจะมีคนมาขุดมาเจาะหรือมาขโมยของอ่ะก็เลยมีการเป็นคำเหมือนสาปแช่งอะไรไว้ด้วยประมาณนี้นะคะ พระสงฆ์เถระผู้เฒ่าเจ้าอธิการพระภิกษุองค์ใดก็ดีสัปปบุรุษผู้ศรัทธาช่วยซ่อมแซมอย่าให้ผนังหลังคาแตกร้าวรั่วชำรุดจะได้ถาวร 5,000 เนี่ยค่ะ อันนี้คือทั้งหมด คิดว่าข้อความตรงนี้นะมันน่าจะเป็น เขาอาจจะแปลมาจากตัวที่เป็นศิลาจารึกอันเก่าหรือเปล่าที่ไม่แน่ใจนะ เพราะตอนที่เราเดินเข้ามาเนี่ยเราไม่เห็นศิลาจารึก ที่มันเป็นแบบ original นึกภาพออกไหม อันนี้น่าจะมีการทำใหม่แล้วก็เหมือนแปลให้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะอันนี้คือแผ่นที่2อันนี้คือแผ่นที่1นะคะ น่าจะมีแค่2แผ่นนะน่าจะประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนอย่างที่บอกนะคะ ทุกคนอยากเห็นแผ่นที่1ไหม <laughs> เดี๋ยวมันจะตีกันมั่วนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครจะดูแผ่นที่1เดี๋ยวไปย้อนดูเพราะว่าลงไว้ให้แล้วอันนี้คือในส่วนของแผ่นที่2มันจะสะท้อนหน่อยนะคะทุกคนเห็นไหมเนี่ยแป๊บนึงนะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม เห็นไหมคะ มันจะสะท้อนหน่อยอ่ะ เพราะว่าแสงมันค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ยค่ะเวลาอ่านอาจจะต้องเลื่อนๆพอดๆเอาหน่อยนะคะ ศิลาจารึกของที่วัดหน้าพระเมรุ แห่งนี้ค่ะ อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไหว้พระก่อนนะคะ พอดีเห็นอันนี้ก็ต้องถ่ายก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าคนมาเยอะเนี่ยเขาจะต้องเดินผ่านบริเวณนี้กันใช่ไหม คือตอนนี้นะ ห้ามถ่ายบุคคลอื่นลงในคลิปเด็ดขาดนะคะ ห้ามเด็ดขาดกี้คิดว่าที่ผ่านมากี้ทำถูกแล้วคือเราจะไม่ถ่ายคนอื่นลงในคลิปของเราเด็ดขาดนะคะโอเคค่ะ